โอ้โหก่อถนนแบบบ้าไปเลยฮะ โอ้เปลี่ยนเกียร์นี่ตามนิ้วเลยฮะไม่ดื้อเลย ดูมันขึ้นเนี่ยฮะโอ้โหแรงจีหลังผมตอนนี้นี่เปียกไปหมดครับงามกงงามขาเปียกหมดเลยครับ โอ้โห โหดมากครับบอกเลยโหดมากโอ้โห โคตรเร็วฮะบอกเลย Fast and Furious จริงๆ